กองพลทหารราบที่ 3 และกองกำลัง Surasak Montri ขอบรรยายสรุปการปฏิบัติงานที่สำคัญเพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ ภารกิจและการจัดหน่วย กองพลทหารราบที่ 3 เป็นกองพลทหารราบมาตรฐาน มีหน้าที่ในการเตรียมกำลังและใช้กำลัง ปัจจุบันมีพลตรีนรทิพย์ โพยนอก เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 มีการประกอบกำลังและที่ตั้งหน่วย ดังนี้ กองบัญชาการกองพลและหน่วยขึ้นตรง มีที่ตั้งอยู่ในค่ายสุรนารี และค่ายสุรธรรมพิทักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สำหรับหน่วยรองประกอบด้วย กรมทหารราบที่ 3 และกองพันทหารราบที่ 1 ตั้งอยู่ที่ค่ายกฤษศรีวรา จังหวัดสกลนคร กองพันทหารราบที่ 2 ตั้งอยู่ที่ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา กองพันทหารราบที่ 3 ตั้งอยู่ที่ค่ายพระยอดเมืองขวาง จังหวัดนครพนม กรมทหารราบที่ 8 และกองพันทหารราบที่ 3 ตั้งอยู่ที่ค่ายสีหราชเดโชชัย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น กองพันทหารราบที่ 1 ตั้งอยู่ที่ค่ายศรีสองรัก จังหวัดเลย กองพันทหารราบที่ 2 ตั้งอยู่ที่ค่ายมหาศักดิพลเสพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น กรมทหารราบที่ 13 ตั้งอยู่ที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี กองพันทหารราบที่ 1 2 และ 3 มีที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 3 และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 103 มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 8 ตั้งอยู่ที่ค่ายสีหราชเดโชชัย จังหวัดขอนแก่น และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 13 ตั้งอยู่ที่ค่ายยุทธศิลป์ประสิทธิ์ จังหวัดอุดรธานี กองพลทหารราบที่ 3 เป็นหน่วยงานหลักในการจัดกำลังออกปฏิบัติภารกิจใน 2 บทบาท ได้แก่ กองกำลัง Surasak Montri กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ส่วนแยก 1 โดยได้บูรณาการภารกิจทั้ง 2 บทบาท เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานและเพิ่มประสิทธิภาพในทุกภารกิจ โดยกองกำลัง Surasak Montri มีประวัติความเป็นมาดังนี้ ในปีพุทธศักราช 2521 สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยที่ติดกับประเทศข้างเคียง ได้มีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นเป็นประจำในหลายพื้นที่ พื้นที่บางแห่งได้มีกลุ่มชนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลของประเทศนั้นๆ ลักลอบเข้ามาหลบซ่อนและซ่องสุมกำลังอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทยเป็นครั้งคราว เป็นเหตุให้มีการสู้รบระหว่างกองกำลังของรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้าน กับกลุ่มชนที่เป็นปฏิปักษ์อยู่เสมอ ในพื้นที่บางแห่ง ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ไปซ่องสุมกำลังเป็นฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้าน แล้วนำกำลังรุกล้ำเขตแดนเข้ามาทำการโจมตี ปล้นสะดมราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดน ตลอดจนใช้กำลังบังคับกวาดต้อนผู้คนให้อพยพออกไปจากประเทศไทย เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของเขา รัฐบาลไทยในขณะนั้นได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเฉพาะที่ 97/2521 เรื่องการป้องกันชายแดน โดยมอบให้กองทัพบกแต่งตั้งผู้บังคับบัญชารับผิดชอบการป้องกันพื้นที่ชายแดนทางบก ที่มีเหตุการณ์อันอาจกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงปลอดภัย มีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาและสั่งการต่อหน่วยกำลังและเจ้าหน้าที่ทั้งสิ้นที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ ต่อมาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2523 กองทัพประชาชนลาวได้ยิงเรือลาดตระเวนลำน้ำของหน่วยปฏิบัติการตามลำน้ำโขงที่บ้านปะโค อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ทำให้รัฐบาลไทยต้องสั่งปิดพรมแดนซึ่งติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทั้งหมด สถานการณ์ชายแดนไทยลาวเกิดความตึงเครียด ประกอบกับกำลังทหารเวียดนามได้เคลื่อนย้ายเข้ามาในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และวางกำลังตามแนวลำน้ำโขง เป็นการแสดงการข่มขู่ไทย และมีท่าทีจะรุกล้ำอธิปไตยของไทย จากเหตุการณ์ดังกล่าว กองทัพบกจึงได้อนุมัติให้จัดตั้งที่บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ส่วนหน้าขึ้นที่ค่ายรามสูร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2523 ต่อมาได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกองกำลัง Surasak Montri เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2538 จนถึงปัจจุบัน และได้เปลี่ยนชื่อค่ายเป็นค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2540 กองกำลัง Surasak Montri เป็นหนึ่งในเจ็ดกองกำลังป้องกันชายแดนของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก รับผิดชอบพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดน ด้านปีกซ้ายติดกับกองกำลังผาเมือง ด้านปีกขวาติดกับกองกำลังสุรนารี รวมกว้างด้านหน้า 804 กิโลเมตร โดยแนวชายแดนเป็นลำน้ำทั้งหมด ประกอบด้วยแม่น้ำเหือง 135 กิโลเมตร แม่น้ำโขง 669 กิโลเมตร มีเกาะดอนต่างๆ 119 ดอน จุดผ่านแดนถาวร 11 แห่ง จุดผ่อนปรนทางการค้า 13 แห่ง และท่าข้ามตามธรรมชาติ 169 แห่ง โดยจัดกำลังประกอบด้วย หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตหนองคาย และเขตนครพนม หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 และ 24 สำหรับสถานการณ์ภัยคุกคามด้านการทหารนั้น โดยปัญหาในพื้นที่ส่วนใหญ่เกิดจากความไม่ชัดเจนของเส้นเขตแดนทางน้ำ หากวิเคราะห์มูลเหตุปัจจัย ปัจจุบันมีเพียงความขัดแย้งในเรื่องต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์บนเกาะดอน ซึ่งเป็นปัญหาในระดับพื้นที่ อย่างไรก็ดี ปัจจุบันแนวโน้มสถานการณ์ความขัดแย้งยังอยู่ในสภาวะที่สามารถควบคุมได้ ยังไม่มีสิ่งบอกเหตุว่าจะเกิดความขัดแย้งจนนำไปสู่การใช้กำลังขนาดใหญ่ และอีกหนึ่งปัญหาสำคัญคือ สถานการณ์ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะการลักลอบนำเข้ายาเสพติดตามแนวชายแดน การลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าหนีภาษี การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆ ตามแนวชายแดน ยังมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง และตรวจพบการกระทำผิดอยู่บ่อยครั้ง จนนำไปสู่การประกาศเป็นพื้นที่พิเศษตามมาตรา 5 วงเล็บ 10 อาจสืบเนื่องมาจากพื้นที่ปฏิบัติการของหน่วยที่มีเขตแดนเป็นชายแดนทางน้ำทั้งหมด รวมความยาว 804 กิโลเมตร บางบริเวณและบางพื้นที่ สามารถที่จะอาศัยช่องว่างจากการตรวจการของเจ้าหน้าที่ ลักลอบข้ามผ่านโดยใช้เรือขนาดเล็ก หรือลักษณะการเดินข้ามได้ ซึ่งลักษณะชายแดนไม่มีลักษณะเป็นป่าภูเขาคล้ายภูมิประเทศภาคอื่นของไทย แต่เป็นลักษณะพื้นที่บ้านเรือนราษฎร และพื้นที่ที่มีความเจริญทางเศรษฐกิจ ทำให้ยากต่อการเฝ้าตรวจ และแยกกลุ่มขบวนการที่มักแอบแฝง ตลอดจนมีถนนและเส้นทางที่เชื่อมต่อจากแนวชายแดนที่กลุ่มขบวนการใช้ในการหลบหลีกการสกัดกั้นของเจ้าหน้าที่ เพื่อลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ การปฏิบัติในบทบาทของกองกำลังป้องกันชายแดน โดยการปฏิบัติภายใต้กรอบพันธกิจ 5 ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก มีการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ พันธกิจที่ 1 การเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดน ให้ความสำคัญงานด้านการข่าว โดยให้มีการจัดประชุมโต๊ะข่าว เพื่อติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของกองทัพประชาชนลาว ของกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ โดยการนำเครื่องมือหลักที่มีอยู่ทำการรวบรวมและตรวจสอบข่าวสารที่เกิดขึ้น รวมถึงการแสวงประโยชน์จากข่าวภาคประชาชน ที่ชุดงานมวลชนในสายงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ส่วนแยก 1 ได้จัดตั้งขึ้น การปรับปรุงและพัฒนาแผนเผชิญเหตุ 17 แผนตลอดแนวชายแดน อีกทั้งร่วมบูรณาการกับส่วนราชการ องค์กรต่างๆ และประชาชนในพื้นที่ ดำเนินการฝึกซักซ้อมอพยพประชาชนตามแผนเผชิญเหตุของหน่วย เพื่อให้ประสานสอดคล้องระหว่างหน่วยทหารและฝ่ายพลเรือน พันธกิจที่ 2 การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน โดยร่วมกับจังหวัดและอำเภอ จัดระเบียบจุดผ่อนปรนทางการค้า จัดระเบียบเรือและจุดจอดเรือ เพื่อควบคุมและจำกัดเสรีในการปฏิบัติของกลุ่มขบวนการ การจัดตั้งเครือข่ายกำลังประชาชน เพื่อเตรียมคนและพื้นที่ให้มีความพร้อมสำหรับการช่วยเหลือประชาชนตามแนวชายแดน ได้มีการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ผ้าห่มกันหนาว ไม้เท้าให้กับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และราษฎรในพื้นที่ รวมทั้งได้มอบอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์เพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่ชายแดนของไทยอย่างต่อเนื่อง พันธกิจที่ 3 การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน บูรณาการจัดการประชุมโต๊ะข่าว แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และข้อมูลที่ได้จากการตรวจยึดจับกุมในพื้นที่ พัฒนาผังเครือข่าย และร่วมกันกำหนดพื้นที่เพ่งเล็ง โดยจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีเข้าปฏิบัติตามภาพข่าวที่ปรากฏ พร้อมได้นำกำลังประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรม ร่วมสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมาย เพื่อแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนอย่างเป็นรูปธรรม โดยมุ่งเน้นการทำลายเครือข่าย เพื่อทำลายต้นตอของกลุ่มขบวนการอย่างมีประสิทธิภาพ นำไปสู่การจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติต่างๆ ดังนี้ การตรวจยึดจับกุมยาเสพติดตามแนวชายแดนได้จำนวนหลายล้านเม็ด มีการจับกุมจำนวนมากได้แก่ อำเภอท่าอุเทน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ การจับกุมลักลอบผู้นำเข้าส่งออกสินค้าหนีภาษี มีการจับกุมจำนวนมากในพื้นที่อำเภอบ้านแพง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร โดยสินค้าส่วนใหญ่เป็นการลักลอบนำเข้ากระเทียม หอมหัวแดง และบุหรี่ผิดกฎหมาย การจับกุมผู้ลักลอบโจรกรรมและส่งรถข้ามแดน โดยพื้นที่ที่มีการจับกุมจำนวนมากในพื้นที่อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย อำเภอท่าอุเทน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม การจับกุมการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย มีการจับกุมจำนวนมากในพื้นที่อำเภอปากชม จังหวัดเลย อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย และอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม การจับกุมผู้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ มีการจับกุมจำนวนมากในพื้นที่อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย และอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย พันธกิจที่ 4 การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน มุ่งเน้นขับเคลื่อนการพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน 2 ระดับ ได้แก่ ระดับผู้บัญชาการกองกำลัง Surasak Montri กับเจ้าแขวง และระดับผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมกับหัวหน้ากองบัญชาการทหารแขวง นำไปสู่การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกัน ที่ผ่านมาได้จัดประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเป็นประจำทุกเดือน และดำเนินการประชุมชุดประสานงาน 5 จังหวัดชายแดนของไทย และเขตภาคกลางของ สปป.ลาว 5 แขวง 1 นครหลวง มาร่วมกันกำหนดกรอบทิศทางความร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆ ตามแนวชายแดน พร้อมทั้งขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้ง โดยยึดถือการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก จนนำไปสู่การจัดกิจกรรมร่วมกันประกอบด้วย ทำการลาดตระเวนร่วมกันทางบกและทางน้ำ เพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดน มีการพัฒนาสัมพันธ์และจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ร่วมกัน อาทิ มอบอาคารเรียน มอบอาคารอเนกประสงค์ โรงอาหาร อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียนการสอน และพันธุ์ปลานิลจิตรลดาพระราชทานให้กับนักเรียนและประชาชนตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศ รวมถึงการทำการปลูกป่าอาเซียนร่วมกัน พร้อมกับจัดแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทหารตามแนวชายแดน ขับเคลื่อนการบูรณาการโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ได้นำผลผลิตจากโครงการทหารพันธุ์ดีไปแจกจ่ายและขยายผลให้กับราษฎรทั้งสองประเทศ พันธกิจที่ 5 การปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกัน ใช้หน่วยสนับสนุนโดยตรงทำการพิสูจน์ทราบที่ตั้งการวางกำลังของกองทัพประชาชนลาว ตรวจสอบความเคลื่อนไหวอากาศยานทางทหาร โดยการประสานข้อมูลกับกองบังคับการควบคุมที่ 2 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ในบทบาทของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ส่วนแยก 1 มีภารกิจในการวางแผน อำนวยการ ประสานงาน กำลังพลเรือน ตำรวจ ทหารในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 10 จังหวัด เพื่อรักษาความมั่นคงภายในและรักษาความสงบเรียบร้อย เสริมสร้างให้เกิดความมั่นคงและความสงบสุขของประชาชนในพื้นที่ รับผิดชอบดำเนินการสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ เพื่อแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีผลการปฏิบัติที่สำคัญประกอบด้วย ด้านการเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ ดำเนินการจัดประชุมหารือป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักลอบดูดทราย การลักลอบนำเข้าสินค้านอกทางอนุมัติ ตลอดจนการป้องกันและแก้ไขปัญหาเส้นเขตแดนตามลำน้ำโขงในพื้นที่รับผิดชอบ ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูล การให้ข้อเสนอแนะ นำไปสู่การขับเคลื่อนการปฏิบัติงานให้มีความประสานสอดคล้อง และสร้างเสริมความเข้าใจระหว่างหน่วยงาน อันจะทำให้เกิดการปฏิบัติงานในห้วงต่อไป มีประสิทธิภาพและเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป อีกทั้งยังทำให้การปฏิบัติเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อตอบสนองตามนโยบายและข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ในการแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างยั่งยืน ด้านการบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ หน่วยได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยในปีที่ผ่านมาได้ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยและซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกองทัพบก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นต้น พร้อมทั้งได้บูรณาการส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนให้ความช่วยเหลือในลำดับต่อไป ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าว ได้ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ทำให้สถานการณ์ได้คลี่คลายกลับสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังรับผิดชอบศูนย์และโครงการศิลปาชีพ 9 แห่ง โครงการป่ารักน้ำ 1 แห่ง และโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเทิดพระเกียรติ 1 แห่ง ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ให้เป็นไปตามพระราชเสาวนีย์ที่ต้องการให้ราษฎรมีรายได้ ฟื้นฟูธรรมชาติ สืบสานประเพณี และตามที่โครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารราบที่ 3 ได้รับพระราชานุญาตจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้จัดตั้งศูนย์โครงการจำนวน 3 ศูนย์และ 1 โครงการ ดังนี้ ศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือ ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือ ศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือ และโครงการผลิตเม็ดพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือ โดยในห้วงที่ผ่านมา หน่วยได้ดำเนินโครงการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะให้เป็นแหล่งผลิต แหล่งการเรียนรู้ให้กับประชาชนรอบค่าย และพื้นที่ชายแดนที่สนใจ ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนต่อไป ตามที่กองกำลัง Surasak Montri ได้จัดกิจกรรม Surasak Montri อาร์มี่รัน 2024 วิ่งนี้เพื่อน้องชายแดน ครั้งที่ 1 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้คงเหลือจากการดำเนินการ จัดหาอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนชายแดนที่ขาดแคลน สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งส่วนราชการ ภาครัฐ และภาคเอกชน องค์กรเครือข่ายภาคประชาชน ในการสนับสนุนและประชาสัมพันธ์กิจกรรมอย่างกว้างขวาง รวมถึงผู้สมัครวิ่งเป็นจำนวนมาก และในโอกาสที่ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการดำเนินการของหน่วยป้องกันชายแดน หน่วยได้นำรายได้คงเหลือจากการจัดกิจกรรมวิ่ง จัดหาและมอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา เสื้อนักเรียน ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านคกงิ้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ร่วมกับจิตอาสา เยาวชนในพื้นที่ และเครือข่ายมวลชนในพื้นที่ สร้างความประทับใจ รวมถึงบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม วิ่งนี้เพื่อน้องชายแดนครั้งที่ 1 อีกด้วย จากภารกิจที่บรรยายไปข้างต้นแล้วนั้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงตามแนวชายแดน ดังนั้น บทบาทของกองกำลังป้องกันชายแดน นอกจากจะเตรียมเผชิญสถานการณ์กับภัยคุกคามด้านการทหารแล้ว ยังต้องรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่โดยเฉพาะยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาหลักในพื้นที่ ในการบ่อนทำลายทรัพยากรมนุษย์ เศรษฐกิจ และความมั่นคงของประเทศชาติ กองกำลัง Surasak Montri ยังคงยึดมั่นที่จะปฏิบัติงานเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนสืบไป กองกำลัง Surasak Montri ขออนุญาตนำเรียนเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ครับ